เทเลยครับ
นี่เทเลยครับ โอ้ย
อันนี้ original นะจ๊ะ
โหดูเส้นดิดูเส้นดูเส้นต้องเรียกใครนะดูเส้นต้องเรียกใคร หอยมิกกี้เมาส์ก่อนนะฮะดูหอยดิตัวโคตรเยอะอันนี้ไซส์ S นะครับโอ้ย
เหมือนรสซีฟู้ดเลย อือหือ
ราดนิดนึงนะน้ำจิ้มแกอร่อยมากบอกเลยบอกตรง หอยดูหอย ตัวโคตรใหญ่ครับ
ไป
ดูนะฮะ กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับผมเอ็มบาร์เบอร์ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะครับหรือตลาดรถไฟแถวอุดรนะครับดูบรรยากาศเลยครับ โห รถโคตรเยอะเลยนะฮะดูสิครับว่าผมมากับใครครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ซี่อุ้มบุญนะครับโอ้
ฮะ
กรุงเทพมีกุ้งอะไรนะ
กุ้งถัง
อุดรมีกุ้งโอ่งครับเดี๋ยววันนี้จะพามากินกุ้งโอ่งนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยฮะอย่าลืมกดติดตามนะแล้วสั่นกระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่ากุ้งโอ่งจะหน้าตาเหมือนกุ้งถังไหมหรือยังไงนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ กุ้งโอ่งครับมีหนึ่งเดียวในอุดรนะฮะนี่เจ้าของร้านนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ไม่สวยเท่าไหร่เลยหัวหนิ่ง
โอ้ยคนงามอยู่หน้าหนาว
สวยครึ่งครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำ
ตอนนี้ พี่ตุ้มย้ายมาอยู่ตรงไหนแล้วนะพี่ตรง
อยู่ตลาดรถไฟติดกับเซ็นเตอร์พอยต์นะ ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพอุ้ยหัวฉันครึ่งกระบาลใช่ไหม
อะไรอย่าไปดูดิ
เอาไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ
ไม่ไร
อ๋อไม่ไลฟ์สดบอก
พี่ไม่ไร ตัดต่อได้
ได้
อันนี้ก็เป็นตำนานแล้วกุ้งถังตั้งแต่เลย
กุ้งโอ่ง
กุ้งโอ่งกุ้งโอ่ง
ไอ้นี่แม่
กุ้งโอ่งกุ้งโอ่งมีหนึ่งเดียวในอุดรนะฮะ
โทษนะคะ มีหนึ่งเดียวในอุดรเป็นตำนานแล้ว
ก็ยังขายอยู่นะครับไม่ได้ปิดนะครับยังอยู่
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ ลูกเรียนจบก็ยังขายอยู่ค่ะ ไม่ไปไหนค่ะ
ครับโอ้เดี๋ยว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อันนี้กระดาษเป็นกระดาษใยมะพร้าวนะไม่ใช่กระดาษเคลือบสารนะคะ
เหรอพี่
รับรองไม่มีสารเสพติดใดๆทั้งสิ้น
นี่จะดีกว่ายังไงพี่
เวลาเราเทร้อนลงไปเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ใช่ของใยมะพร้าวธรรมชาติน่ะ มันจะได้ไม่เป็นพิษน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เออ
ใส่ใจผู้บริโภค
เพราะว่าถ้าเป็นถุงปกติมันจะมีก็เรียกนะกดอันนั้นรองขึ้นมาเลยพี่
ใช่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 
ใส่ใจผู้บริโภคไม่เหมือนเดิมเนาะโลโก้ก็เหมือนเดิมนะฮะมีเขาพาทัวร์ฮะในครัวก่อน
มาในครัวค่ะ ตอนนี้กำลังผัดต้มยำค่ะอันนี้กำลังผัดต้มยำนะคะเดือดเลย
โอ้ย
วิธีการผัดต้มยำ นี่ดูกุ้งก่อนนี่ เอ็มมาดูกุ้งนี่ เห็นไหม ไม่ใหญ่ไม่ทำที่จริงมันต้องมีกุ้งแม่น้ำด้วยนะพอดีกุ้งแม่น้ำมันหมด
มากเลยพี่
ขายดีขายดีขายดีจนน้ำตาไหล ไหลพรากเลย
<laughs> ตรงนี้ก็สู้ไปด้วยกันพี่มันให้มันผ่านวิกฤตไปใครก็แย่หมดเนาะพี่
ค่ะ ใช่นี่โอ่งของเรานี่ดูโอ่ง
นี่ฮะโอ่งนะฮะ
โอ้ก็มาตรฐานนะคะ
มังกรไหมทุกตัว
มังกรค่ะ ราชบุรีพามา
<laughs> แต่ตอนนี้มี Grab ไหมพี่
มีแก๊ปก็มีค่ะ
มีแพนด้ามียังพี่
แพนด้าไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ LINE MAN มีไหมพี่มี
ไลแมนก็ไม่มีค่ะ
เหลือแต่ Grab อย่างเดียวเนาะมีแต่ Grab
มีแต่ลายฉันนี่แหละ
<laughs> ว่า ดูพี่
สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้รสชาติต้มยำนะคะ รสชาติต้มยำหมายถึงรวมใช่ไหม6
เป็นเสร็จกี่ปีแล้วพี่
ปี
ลูกค้าก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะลูกค้าก็น่ารัก
ขาดสาย
ก็ยังมาเหมือนเดิม อันนี้ลูกค้าเขาใส่จานนะ บางคนก็ขอใส่โอ่ง
ปกติเราจะเทโอ่งนะครับ
ใช่ นี่เดี๋ยวจะไปเทโต๊ะเอ็มเนี่ย
ครับ
ลูกค้าน่ารักค่ะ บางคนโอ้ยหาพี่ตุ้มตั้งนานเพิ่งจะเจอเนี่ย อะไรเงี้ยเราฟังแล้วเราก็ดีใจเนาะ
เดี๋ยวออกไปเขาก็มากันลืมพี่ไม่ต้องห่วง
จ้าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมีเมนูใหม่ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะหลายเมนูเลย
ครับ
จะมีกุ้งกระเบื้อง
อู้เดี๋ยว
มันมีหลายเมนูอ่ะ มีกุ้งกระเบื้อง กุ้งสโลง กุ้งนึ่งมะนาว จะเป็นเมนูทะเลเยอะ แต่ตอนนี้ป้าตุ้มนึกได้ 4-5 อย่าง แต่มันก็จะมีเพิ่มมาอีก ตอนนี้เราก็มาปรับเปลี่ยนเป็นอาหารจานเดียวเราก็มีนะ พวกกะเพรากุ้ง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ผัดกะเพราอะไรพวกเนี้ย เป็นอาหารจานเดียว อุ้ยเมนูเยอะเยอะเยอะ
แต่ว่าเพจแล้วพี่ตุ้มไม่ได้ตอบเองเนาะลูกสาวตอบเนาะ
ตอบไม่เป็น ให้ลูกทำให้
<laughs> ประธานโทษตอบช้าแล้วแต่ว่าแนะนำให้อะไรนะพี่ดีกว่าเนาะ
โทรเข้ามาหาพี่ตุ้มเลยดีกว่า เพราะว่าพี่ตุ้มไม่ค่อยได้ดูในเพจเท่าไหร่ เพราะว่าลูกสาวเป็นคนทำให้
เบอร์โทรดีกว่าง่ายสะดวกเนาะ
0922461568 ป้าตุ้มเจ้าเดิมค่ะ อย่าลืม
24 ชั่วโมง
อุ๊ยอีนี่
<laughs>
ขอเวลาดูซีรีส์เกาหลีหน่อยน่ารักน่ารักแล้วหล่อแต่ละคนใช่
ครับผมก็ใจดีเหมือนเดิมนะพี่ตุ้มนะก็รู้จักกับแกนานแล้วนะก็ร้านแกก็ย้ายมาอยู่ที่ใกล้ๆกับตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะครับอยู่แถวตรงข้ามกับยูดีนะกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะอยู่เยื้องๆนะฮะแวะเวียนกันได้นะฮะก็อร่อยเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นแบบไหนนะฮะกุ้งโอ่งบ้านผมนะใครมาต่างจังหวัดก็มาอุดหนุนแกได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเพจเบอร์โทรให้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าน่าอร่อยแค่ไหนครับไป นี่ครับมาแล้วครับนี่โอ่งของแท้ฮะนี่เทเลยครับ
เทเลยครับ
โอ้ย
อันนี้ original นะจ๊ะ จ้ารสชาติไม่เผ็ดนะจ๊ะ
โอ้ดูดิได้โคตรเยอะเลยนะฮะอันนี้คือไซส์เล็กนะฮะหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ก็ตัวใหญ่มากอะดูดิอันนี้มีน้ำจิ้มมาด้วยนะพี่
ดูหุ่นเจ้าของร้านเขามีขายเป็นขวดด้วยนะจ๊ะ
โอ้อันนี้ส่งด้วยนะฮะก็ติดต่อทางเพจนี่ง่ายๆคือโทรเอาด้วยกัน
ต้องเข้าใจนะคะว่าเจ้าของร้านยุค
สังเกตดู
90 ค่ะ สมัยก่อนยุค 90 ยังไม่มีมือถือค่ะ อันนี้ขี้เมานะจ๊ะ
ขี้เมาแล้วฮะ
ผัดขี้เมานะจ๊ะ เอากุ้งออกมาหน่อย กุ้งออกมาหน่อย กุ้ง
โอ้ตัวใหญ่ทุกตัวเลยนะฮะ
ดูหุ่นเจ้าของร้านก่อน ดูหุ่นเจ้าของร้านก่อน
<laughs>
นี่นะกุ้งซ่อนตัวอยู่ในเส้นนะคะ
เดี๋ยวดูดิ นี่ฮะ
เยอะ อุ้ยถ้าอันนี้คือเราสั่งไซส์ S ใช่ไหม
ใช่ใช่
เกือบกูสั่งไซส์ M คือแบบอารมณ์แบบหิวตาลาย
เยอะอะดูดิภูเขาสองลูกโห แล้วพี่เขาก็มีชุดถุงมือแบบเกาหลีให้เราด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ซิลมุนการเลยครับ
พอไหมน้ำ
แล้วก็มีเมนูอื่นๆมากมายนะฮะเดี๋ยวผมต้องเป็นคนถ่ายก่อนนะเสียเปรียบอีกแล้วครับวันนี้
Lady First ใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือ
ขอชิมอันนี้ก่อนนะ original
กินทั้งเปลือกเลย
หอยเหรอ
<laughs>
เปลือกหอยก็กินนะหอมอ่ะ
โอ้โหดูเส้นดิดูเส้นดูเส้นต้องเรียกใครนะดูเส้นต้องเรียกใคร
อืม
เป็นไง
อร่อย
<laughs> ดูกุ้งดิโอ้ตัวใหญ่เนาะ
กินค่ะ
น้ำจิ้มเลยนะกุ้งละ
กินหัวกุ้งเลยจ้ะ อืมน้ำจิ้มแซ่บเวอร์
จุ่มเลยอะกุ้งว้า
จิ้ม อืม อืมกุ้งก็ฉ่ำนะ
อ่ะเดี๋ยวลองขี้เมาบ้างเด้อหอยมีขี้เมาก่อนนะฮะดูหอยดิตัวโคตรเยอะอันนี้ไซส์ S นะครับโอ้ย เนี่ย
เหมือนรสซีฟู้ดเลย อือหืออร่อย
อร่อยอะดูเส้นขี้เมาเนาะมีความเป็นแบบแห้งๆหน่อยเนาะขี้เมาหน่อย
อืม กลิ่นหอมมาก อ๋อ
แซ่บปะ
อร่อยพี่
แซ่บมากค่ะ
<laughs>
อืม
ชอบอะไรมากอะสองอันนี้
แตกต่างกันแต่ชอบทั้งสอง
แต่ฉันจะมากินบ่อยแล้วนี่ฉันชอบ original จริงๆนะอันนี้มันค่อนข้างที่จะเผ็ดและถึงเครื่องมากจริงๆอร่อยนะขี้เมาจริงๆก็อร่อยหมดแหละจริงๆช่วงนี้อากาศหนาวเนาะได้กินของทะเลอุ่นๆเนาะโอ้โหโคตรเด็ดอะอ่ะเดี๋ยวตาผมแล้วเดี๋ยวครับใส่ถุงมือก่อนนะครับถ้ามาที่นี่นะฮะหรือที่ไหนก็ช่างกุ้งโอ่งบ้านผมก็คล้ายๆกุ้งถังนะครับอ่ะ
คือเขาประยุกต์จากประยุกต์ใช้ให้เข้ากับอีสาน
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นกุ้งฟูอารมณ์แบบมันไหเนี่ย
ใช่ฮะไหบัญเชียงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวรอดูนะเป็นยังไงนะฮะดูแล้วดูเส้นนะ ปกติผมกินอย่างเงี้ยนะฮะอย่างงี้นะ ราดนิดนึงนะน้ำจิ้มแกอร่อยมากบอกเลยบอกตรง หอยดูหอย ตัวโคตรใหญ่ครับ
ไป
ดูนะฮะ
เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ
มากี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวขออีกสักซื้อหนึ่งก่อนปลาหมึกเลยฮะปลาหมึกบ้างนะฮะ บ้างนะฮะมาครับ อร่อยมากโคตรเด็ดมาดูผัดขี้เมาฮะอันนี้ถึงเครื่องดูดิ กะเพราพริกไทยก็มาครับ
แต่เราไม่กินเผ็ดเราก็กินได้นะ
โอ้โหเอาไปตั้งไว้นี่
ปกติเราจะ
ร้านน้ำปั่น
ไม่ค่อยอยากกิน
อะโวคาโดนี่
เผ็ดใช้ได้อร่อยหอยเหมือนกันแล้ว
ว้าวแก้วไปไว้ไหน
ไซส์ S นะครับ
อ๋อนี่มันเป็นติดกันเนาะ1 2ใช่ไหม นู่นเสานู่น เปิดเลยเปิดเลย ทีหลังจะได้รู้ไหมมันตึก เอานู่นน่ะ ไม่ใช่1 2นี่ติดกันนะนี่นับหนึ่งอยู่นู่นเสานู่น
เดี๋ยวขี้เมาอีกรอบนึงให้ดูกันนะฮะเส้นมันก็เผ็ดๆนิดนึงอันนี้บอกตามตรงเลย ชอบหมึกบ้างอ่ะ แต่ฉันว่า ด้วยน้ำจิ้มเนี่ยน่าจะพอดีนะเพราะว่าของพี่เขาออกมาแบบน้ำจิ้มออกหวานเนาะ
อืม
เอามาใส่เงี้ยดูนะฮะ สำหรับใครที่อยากกินอะไรแล้วแบบไม่รู้ว่าจะกินอะไรมาลองกันนะครับคนที่ยังไม่เคยมานะสำหรับลูกค้าเก่าก็พี่ตุ้มย้ายมาอยู่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนพี่ตุ้มเหมือนเดิมได้ก็มีทั้ง Grab Food นะฮะณตอนนี้นะมีอะไรเดี๋ยวพี่ตุ้มจะแจ้งลงเพจนะครับแต่ว่า ไทยและต่างประเทศฮะมากินแซ่บๆกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้น้องๆ MC ครับนี่สวัสดีครับ กินน้ำมาเลยนะน้ำมาเลยนะ
เก๊กฮวยครับ
เก๊กฮวยเนาะ โอ้ดาววะ
หนาว ผมชอบพี่แต่ โคตรได้
จำได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับโอ้ยหมดแล้วนะฮะซากสงครามนะครับ ก็อร่อยมากเลยนะฮะก็ให้พี่ตุ้มฝากร้านก่อน
คือฝากร้านตอนนี้ร้านพี่ตุ้มเนี่ยย้ายมาอยู่ตลาดรถไฟนะคะ ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพแต่เป็นร้านกุ้งโอ่งเหมือนเดิม
ข้างตลาดเลย
ข้างตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
เออย้ำเลย
<laughs> กุ้งโอ่งอุดร by ป้าตุ้มนะคะ อย่าลืมอร่อยเหมือนเดิม น้ำซุปเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ราคาไม่ขึ้นเหมือนเดิมกี่ปีก็เหมือนเดิมไม่ขึ้นราคา
ที่สำคัญใช่ไหมวัน หยุดแล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์เจ้าของร้านค่ะ อยากหยุดวันไหนก็หยุดค่ะ
โทรมาสักแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ยังไงก็โทรมาถามนะคะ แล้วก็ไอ้ที่สำคัญนี่อยากฝากเลยว่าเวลามาหาป้าตุ้มเนี่ย พอเห็นป้าตุ้มปิดร้านแล้วอย่าเข้าใจว่าป้าตุ้มไม่เปิดขายนะคะ ปิดร้านหยุดพักผ่อนค่ะ ไปดูซีรีส์เกาหลีค่ะ ชอบค่ะ ผู้ชายหล่อ
อร่อยเหมือนเดิมนะครับผมก็การันตีให้ก็ส่วนตัวชอบกินของแกมากมากินบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ลงวันนี้ก็เลยถ่ายได้ลงนะครับก็เมนูต่างๆที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ตุ้มก็จะแจ้งให้ดูเองนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างนี้ส่วนเบอร์โทรกับเพจอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับก็อร่อยมากฝากไปด้วยฮะที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ตลาดรถไฟแห่งใหม่นะครับคนโคตรเยอะบอกเลยสาวๆก็เยอะมากบอกตรงๆ <laughs> อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้วเจอกันแล้วครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวกุ้งโอ่งนะครับไม่ใช่กุ้งถัง